ส้มสายน้ำผึ้งสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง ความโชคดีและความมั่งคั่ง บ้านไหนมีปลูกก็ถือเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับบ้านให้กับตัวเอง ก็เลยอยากจะขอนำเสนอต้นส้มสายน้ำผึ้งที่สามารถปลูกกลางแดดได้เลย ปลูกกลางแจ้งได้เลย ต้นมีความแข็งแรงหากินเก่งมากออกลูกเร็ว ปลูกต่อบำรุงตามสูตรที่มีแนบไปให้ ซึ่งก็ไม่เกินปีมีลูกให้ชิมแน่นอน พอต้นเล็กต้นน้อยที่สวน กระถางเล็กกระถางน้อยที่สวนก็ติดดอกออกลูกแล้ว ต้นของเขาจะมีความแข็งแรงมาก เพราะมีรากแก้ว และต้นเป็นตอจากต่างประเทศหาสารอาหารได้เก่งมาก ส่งผลให้เจริญเติบโตได้ดี กิ่งที่เสียบยอดอยู่ด้านบน ก็เป็นกิ่งที่เคยให้ผลผลิตแล้วทำให้เราปลูกดูแลบำรุงต่ออีกไม่นานก็ได้กินผล ในส่วนของส้มนั้นก็มีสรรพคุณทางยาเพียบ และถึงแม้ว่าจะเป็นส้มสายน้ำผึ้งแต่ผลผลิตที่ได้อาจจะไม่นวลไม่สวยเหมือนทางภาคเหนือ ปัจจัยนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แต่ในส่วนของรสชาตินั้นก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลและใส่ปุ๋ย จะเลี้ยงเป็นไม้ยืนต้นให้ต้นใหญ่ หรือจะเลี้ยงเป็นไม้พุ่มก็ขยันตัดแต่งหน่อยก็สวย หรือจะปลูกเพื่อเสริมสิริมงคล แบบมีผลพลอยทานได้ก็เลิศ